พระพุทธองค์สอนเราให้รู้ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิน้นแต่เส้นทางที่จะดับพบดับชาติมีอยู่ถ้าหากว่าเราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนถึงที่สุดเราก็จะหลุดพ้นหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไปทุกขาชาติปุณณปุณัเกิดเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อน,นั้นถ้าไม่เกิดก็ไม่มีทุกไม่ว่าจะเกิดทางกายเกิดเป็นเด็กทารกนึกถึงวันที่เราเกิดเราอาจจะจำไม่ได้แต่เหตุการณ์วันที่เราเกิดก็เหมือนกับเด็กที่เกิดในวันนี้ เกือบเอาชีวิตไม่รอดบางคนก็ตายไปจริงๆลูกก็ทุกข์ร้องไห้ตั้งแต่ที่พ้นธรณีประตูพ้นจากช่องคลอดของแม่มาเด็กทุกคนต้องรอ้องทุกชีวิตอย่างนับเป็นเปอร์เซ็นเป็นร้อยเป็นล้านเปอร์เซ็นตเ,เลยทุกคนเลยทั้งหมดเลยล้วนทั้งหมด พนธรณีประตูคือช่องคลอดของแม่มาทุกคนก็ต้องรอ้องนั่นคือทุกข์เกิดทางกายก็ทุกข์แล้วเกิดทางใจเพราะกิเลสตัณหาอุปาทานเข้าไปผสมประสานให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดรักเกิดชังเกิดอิจฉาริษยาเกิดความโลภความโกรธความหลงความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็ล้วนแต่เป็นความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในจิตทั้งหมดท่านเป็นผู้มีสติมีปัญญาท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีบุญฟังคำเหล่านี้ท่านสามารถพิจารณาไต่ตรองตามไปได้ว่าเกิดกายก็ทุกเกิดทางจิตทางความรู้สึกด้วยกิเลสตัณหาอุบาทานก็เป็นทุกข์แต่หลักธรรมคำสอนของภาษาสดา สอนให้เราเดินทางให้หลุดพ้นไปจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นคือเป้าหมายสูงสุดคือมรรคผลนิพพานมันจะถึงหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับความภาคเพียรความพยายามขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีแต่ถ้าหากว่าไปไม่ถึงที่นั่นก็มีเส้นทาง เดียวนี้แหละที่เราเดินไปเบื้องต้นเข้าสู่กระแสธรรมโสตปฏิยังคะถ้าเข้าถึงกระแสธรรมตรงนั้นการเวียนว่ายตายเกิดพบชาติก็น้อยลงลดลงเบื้องต้นเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติปิดประตูอาบายได้ทั้งหมด เพราะทุกโทษเวรภัยในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้มันมีทุกขมากมีโทษมากแม้ว่าเราจะได้สร้างบุญสร้างปุสลไว้มากมายถ้าหากว่าไปไม่ถึงกระแสแห่งธรรมนรกเรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่าอบายภูมิทั้งสี่ดวงจิตดวงวิญ,ญญาณของเราก็ยังไปไม่พน้น ไม่ให้เจจะทําบุญอย่าว่าเะทําบุญอย่างโยมเลยทําบุญอย่างพระเนี่ยบวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนสัทธาอาคารสมรานาคฤหียังปปัพจิตาเป็นผู้บวชออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเนี่ย <c oughs> มันก็ยังไม่หลุดพ้นยังไม่รอดได้ เพราะวิถีชีวิตในการดำเนินไปกิเลสตัณหาไม่ได้ปล่อยให้เราได้ปฏิบัติอย่างราบรื่นจะไม่ปล่อยไปง่ายๆบ่วงทิพบ,บ่วงมนุษย์หลอกล่อทุกเรื่องทุกราวทุกวินาทีฉะนั้นเราจึงต้องมีสติสัมปัจฉญะให้มากๆ